คุณบรรดาเป็นผื่นแพ้
ค่ะผื่นแพ้ค่ะ
แพ้เห็นบอกแพ้อาหาร
แพ้อาหารด้วยค่ะ
แพ้อะไรบ้างคะ
ไข่มดแดง
อืม
ไอ้มันปูมันกุ้ง
มันปูมันกุ้ง
ตัวอ่อนของผึ้งอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ทำไมกินของแปลกๆหมดเลยฮะ
อ๋ออยู่ต่างจังหวัดค่ะเป็นเด็กต่างจังหวัด
ทำไมวันตอนไหนถึงไปรู้ว่าตัวเองแพ้พวกนี้ฮะ
ตอนอายุ15ค่ะ
อืม
ตอนอายุ15
อืมฮึ
เริ่มอยากจะทาน
อ่าฮะ
ก็เลยไปลองทานดู
ครับพอทานเข้าไปปั๊บเป็นยังไงฮะ
ผื่นขึ้นค่ะผื่นขึ้นแบบเยอะไวด้วยแล้วก็ตาบวม
อืม โอ้ขึ้นถึงตาเลย
ใช่ค่ะตาจะบวม
คือตามตัวเนี่ยขึ้นแน่ๆล่ะ
ขึ้นแน่ๆค่ะ
อ่าแล้วขึ้นถึงตา
ค่ะ
แล้วทำยังไงฮะตอนนั้น
ต้องทานยาค่ะทานยาแก้แพ้ช่วยถ้ายุงกัดก็ บวม
อ๋อยุงกัดก็บวม
จะแพ้ยุงเหมือนกันยุงใช่ค่ะ
แพ้ยุงเหมือนกันแมงวันตอมบวมไหมฮะ
ไม่ค่ะ อันนั้นเน่าแล้ว
อ๋อ <laughs> อันนั้นเน่าแล้วนะ มีแพ้อย่างอื่นอีกไหมฮะ
ก็จะเวลาร้อนๆค่ะ
อากาศร้อน
อากาศร้อนก็จะผื่นขึ้นเวลาไปเกี่ยวข้าวค่ะเกี่ยวข้าวก็จะผื่นขึ้น
อันนี้เป็นตั้งแต่เด็กเหมือนกัน อืม อืม อ่าฮะ
ตามในร่มผ้า แล้วก็อากาศหนาวๆที่บ้านอยู่บนดอย
อ่า อืม
อากาศหนาวประมาณ5 ถึง 10 องศา
เอ๊ะพิษณุโลกมีดอยด้วยเหรอฮะ
มีค่ะ
อ๋อ
มีดอยด้วยค่ะ
โอ้ดีจังเลยประเทศไทยเรา
ตอนอาบน้ำ
อืม
ต้องอาบตอนเที่ยงวัน หรือไม่ก็ถ้าเย็นๆบ่ายๆไปต้องต้มน้ำอาบตลอด
เออแพ้อากาศเย็นเนอะ
ใช่ค่ะ
เออโชคดีไปไม่ต้องไปต่างประเทศ
<laughs>
อ่ะเสร็จแล้วใครบอกว่าบิมจะช่วยได้ฮะ
ตอนนั้นมา
หรือคิด
รู้จักบิมสีเขียวเราไม่ได้คิดว่าเราจะแพ้ผื่นแพ้อะไรแต่เราอยากทานเพราะปรับภูมิคุ้มกันปรับ
ครับ อืม
สมดุลในร่างกายแล้วก็
อ่าทราบจากไหนอ่ะ
พี่เขาแนะนำมาเราเคยเข้ามาในบริษัทนี้
อ๋อมีคนแนะนำ อ่าอ่าอ่ามีคนแนะนำ
พอด็อกเตอร์บอกว่า ตัวสีเขียว ฆ่าเซลล์มะเร็งได้ อ่าถูกตรงนี้เลยเราต้องการตรงนั้น
อืม ทำไมอะกลัวเป็นมะเร็งเหรอ
กลัวค่ะกลัวมาก
อ๋อ
ตอนทำงานอยู่โรงงาน ตัวเองเป็นคน อวบๆหน่อย
ครับ
แล้วพอมาผอมช่วงหนึ่ง แล้วจะจับตรงเนี้ยเจอกระดูกแต่เราไม่แน่ใจไปหาหมอ
มาฮะ
กลัวเป็นมะเร็ง ให้หมอตรวจให้
อ๋อ
หมอบอกไม่ใช่กระดูกบอกหมอตรวจให้หน่อย กลัวจริงๆใช่เป็นคนที่กลัวโรคนี้มากโดยเฉพาะเลยค่ะ
โอ้โหคือกลัวไอ้โรคมะเร็งนี่เลย โดยเฉพาะเลย อ่าพอเจ้าหน้าที่บอกว่าสามารถต้านเซลล์มะเร็งได้
ใช่ค่ะ
อ๋อก็เลย
ทานเลยค่ะ
เริ่มทานเลย
เริ่มทานเลย
คือยังไม่ได้คิดถึงเรื่องภูมิแพ้
ไม่ได้คิดค่ะ
อืมอืม
ตรงนั้นคิดว่าแม่ก็เป็นใครก็เป็นสงสัยจะเป็นกรรมพันธุ์คงไม่ได้
อ่ะมันคงไม่หาย
ใช่
อ้าวเสร็จแล้วทำไงฮะ
พอทานไปสักพัก พอไปเจออากาศร้อนๆมันก็ขึ้นขึ้นมันก็ไม่หาย
ทานวันละ
เช้าหนึ่งเย็นหนึ่ง
ทานเช้าหนึ่งเย็นหนึ่ง
ตัวสีเขียว แต่
ทานไปเท่าไหร่จนถึงไปพิสูจน์ว่าเอ๊ะอากาศร้อนก็ยังไม่หาย
อาทิตย์เดียว
อ๋อแค่อาทิตย์เดียว
อาทิตย์เดียวแล้วผื่นก็จะขึ้น
อ่ะก็ยังขึ้นอยู่
ผื่นขึ้น แล้วก็เลยมาคิดดูเอ๊ะ พวก อาหารที่เราเคยแพ้เราก็ไม่ได้ทาน
อืม
แต่ทำไมยังมีผื่นขึ้นอยู่
อืม
เพราะผื่นก็เป็นหายหายอยู่แล้วแต่มันจะขึ้นเยอะหน่อย
ครับ อืม
ก็เลยไปปรึกษาพี่เขาว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้
อ่าฮะ
พี่เขาบอกว่าต้องลองเปลี่ยนดู บีมสีชมพูกับน้ำมังคุด เพราะว่าอาการของเรา
อ๋อ
จะไม่ใช่แบบ ไอ้นั่นแล้วมันจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง
ไม่ใช่ภูมิแพ้
ใช่
อาจารย์พิเชษครับ
ครับ อันนี้เป็นอาการของการแพ้ภูมิตัวเองมากกว่า นะฮะแพ้ภูมิตัวเองแล้วก็มีอะไรมากระทุ้งนิดนึงมันก็เกิดมากไปนะครับ
อืม อืมฮึ
ถ้าการภูมิแพ้แล้วถ้าการภูมิแพ้ก็เราจะมักจะพูดถึงการภูมิแพ้อากาศ
ครับ
นะฮะ
ฝุ่นละอองี
แต่น่คือการแพ้ภูมิเกิดอาการคันอยู่ตามผิวหนังเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีอาการเหล่านี้
ใช่
ก็เกิดขึ้นเนื่องจากไม่มี T helper 1 TH1 มากเกินไปก็มี TH2 มากเกินไปหรือ TH17 มากเกินไป ผลิตภัณฑ์ของเราที่จะลด3ตัวนั้นได้ ก็คือน้ำมังคุด นะฮะ
อ่าฮะ
ถ้าเราไม่รู้ว่าแพ้อะไรนะ
ครับ
กินน้ำมังคุดจัดการได้หมดเลยนะครับ
อ๋อ
ทีนี้อย่างกรณีนี้ถ้าเราชินสีชมพูร่วมด้วย
ครับ
มันก็จะไปลด TH1
อืม
ซึ่งจะเกิดเป็นตัวที่ทำให้เกิดอาการคันตามผิวหนังได้อย่างดี
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการควบคู่กันระหว่าง สีชมพูกับน้ำมังคุดมันก็คือสูตรสำเร็จครับ
อืมอืมอ๋อก็เลยเอาสูตรสีชมพูประทาน
ใช่ค่ะ
กับน้ำมังคุด
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ได้อาทิตย์หนึ่ง ผื่นยุบหายไป
อืมอืม
ก็เลยเออผื่นยุบละ ทานบ้างไม่ทานบ้าง
อ่า ตามธรรมดา
ใช่ค่ะก็ผื่นเรายุบแล้วเราก็เลยทานบ้างไม่ทานบ้าง
อ่าฮะ ไม่คือถ้าเป็นยาเนี่ยหมายถึงว่าถ้าหายหรือหมดหมอก็จะไม่ต้องให้ทานต่อถูกไหมฮะ
ค่ะ
แต่อย่างกรณีเนี้ยก็คือทานบ้างไม่ทานบ้าง
ใช่ค่ะแล้วผื่นก็กลับมาอีก
อ่า เอากลับมาอีก
ก็เลยไปปรึกษาพี่เขาใหม่บอกทำไมทานแล้วยังมีผื่นขึ้นมาอีก
อืม
พี่เขาบอกแล้วทานยังไง
อ่าฮะ ก็เลยสารภาพไป
ก็ทานบ้างไม่ทานบ้างแบบตอบแบบเบาๆหน่อย
อ่าฮะ อ่า <laughs> ก็รู้ตัวนี่ฮะ
รู้ตัว
อ่าเสร็จแล้ว
พี่เขาบอกว่าต้องทานต่อเนื่องนะเพราะของเราอ่ะไม่ใช่ยา
ค่ะ
ต้องทานต่อเนื่อง
อืม อืม
ก็เลยทานต่อเนื่องมาเดือนครึ่ง น้ำมังคุดเช้าครึ่งซองเย็นครึ่งซอง
ค่ะ
ก็บีมสีชมพูก็เช้าสองเย็นสองค่ะ
อ่าคราวนี้เริ่มต่อเนื่องจริงจัง
ค่ะเดือนครึ่งค่ะ
เดือนครึ่ง
แล้วผื่นก็หาย
อืม ขอบคุณมากครับ
ค่ะ